ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนทุกท่าน วันนี้เสี่ยวจัน Station ก็มาส่งรูปส่งคลิปพี่เซียวจ้านนะคะ ที่ได้เคยร่วมกิจกรรมการกุศลในฐานะ Asian Games Dream Ambassador นะคะ ของกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 นะคะ ร่วมวาดภาพที่ริมกำแพงนะคะสะพานแม่น้ำเฉียนกัง เมืองหังโจวนั่นเองนะคะ คลิปนี้ได้ถ่ายทำตั้งแต่ปี 2021 นะคะ เพิ่งเอามาลงเมื่อวานเมื่อคืนนี้เองนะคะ ทางรัฐบาลได้เอามาลงคลิปไว้นะคะทุกคน ดีมากๆเลยนะคะ
因为对于我来说呢，从小
ซึ่งพี่เซียวจ้านบอกว่า เพราะว่าผมเรียนวาดรูปมาตั้งแต่เด็กครับ ครั้งนี้ได้ร่วมกับน้องๆ รวมถึงนักศึกษาจากวิทยาลัยศิลปะ มาวาดภาพบนกำแพงให้เสร็จสมบูรณ์ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ตามหาความฝันเอเชียนเกม 2022 เรื่องพวกเราจงทุ่มเทอย่างเต็มที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ดีมากๆเลยนะคะทุกคน
向上生长，长成一片阳光，照亮每一个深埋在角落的希望。
เอเชียนเกมก็จบลงอย่างสวยงามโดยทางเจ้าภาพจีนก็เป็นเจ้าเหรียญทองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็ยังจะมีกีฬาสำหรับคนพิการมาด้วยนะคะทุกคน นั่นก็คือเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคม 2023 นะคะทุกคนที่นครหังโจวนั่นเองประเทศจีนนะคะ ก็รอติดตามรับชมเหมือนกันนะคะ ก็มาต่อความฮอตของพี่เซียวจ้านนะคะ ที่ได้ขึ้นปกนิตยสารเอเชียนป๊อป Magazine นะคะของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะโอ้ซึ่งแบบฮอตมากๆเลยนะ เป็นเล่มที่ขึ้นปกประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นเดือนวันเกิดด้วย แล้วก็ใช้รูปเซตวันเกิดของพี่ด้วย จริงๆแล้วเคยขึ้นปกมา 3 เล่มแล้วนะคะ อันนี้เล่มที่ 4 ซึ่ง 3 เล่มที่ผ่านมาก็จะมีรูปถังซานนะคะ เล่ม 154 แล้วก็หมอกู้เล่ม 160 แล้วก็ช่วงที่รับรางวัลนะคะ เล่มที่ 163 แล้วก็มา 166 รูปล่าสุดเซตวันเกิดนั่นเองนะคะ ถือว่าฮอตปังมากๆ แถมได้ขึ้นไปอยู่บนไม้บรรทัดของทางญี่ปุ่นด้วยนะคะ น่ารักสุดๆ ถือว่าหลังวันเกิดก็มีเรื่องราวดีๆมาให้รับชมอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับพี่เซียวจ้านของพวกเรา ก็ส่งต่อข่าวคราวเรื่องราวดีๆของพี่เซียวจ้านให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มารับชมฮะ สวัสดีฮะ